ไปอีกหนึ่งลำครับผมเหมือนที่บอกครับไปเอาใหม่ได้ตัว low มาเพราะตัวท็อปหน้าเก่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเอาใหม่หกแสนพี่ได้แคปเตี้ยธรรมดามาหาป๊อปแคปยกสูงแถมออโต้ แต่งหน้าจัดทรงให้ด้วยครับคันนี้มีประกันศูนย์ให้เรียบร้อยหักค่าใช้จ่ายเหลือสามแสนกว่าแค่นั้นเองโคตรสุดพี่นะครับให้ดูครับโอ้โหแม็กขอบยี่สิบเป็นไงครับไม่สุดผมไม่ขายนะนี่ครับมาดูยางมาดูยาง ดูยางครับให้ดูสวยงามครับตามท้องเรื่องนี่ครับเบาะเป็นไงให้ดูครับเกียร์ออโต้อัน เป็นไง นะฮะใครที่อยากได้อย่างงี้ครับพี่เหมือนที่บอกครับไม่สะดวกอันนี้ลูกค้าซื้อรถแบบไม่เห็นรถนะขอบคุณมากครับเพราะลูกค้าบอกว่ารถมือสองสภาพป้ายแดงการันตีศูนย์เคยซื้อป้ายแดงหลายคันยังไม่ดูรถเลยแล้วซื้อมือสองทำไมต้องดู อันนี้เดินทางไปไหนครับ
เพชรบุรีครับผม
พันกว่าโลครับปากซอยครับไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ตามนะครับป๊อปบริการเซ็นถึงที่ส่งถึงที่ให้ด้วยมีปัญหาเนี่ยเหมือนเคสนี้นะครับถ้ามีปัญหาเข้าศูนย์ใกล้บ้านนะครับใครที่อยากได้งี้สั่งกดแรกครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากได้แล้ว add มาที่ แอท สาม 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 เอ